และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการเออร์บาโนรามคำแหงกันค่ะ และโครงการเออร์บาโนรามคำแหงที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ที่รามคำแหง เก้าสิบสี่ ค่ะ อยู่ที่แขวงและเขตสะพานสูงกรุงเทพนี้เองค่ะ ที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลเลยบนรามคำแหงนะคะ ที่เดินทางได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างเดอะมอลล์บางกะปิ และอยู่ใกล้กับพาซิโอรามคำแหงอีกด้วยค่ะ ส่วนบ้านที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะ บ้านนี้ค่ะน่าอยู่มากๆเลยทำเลก็ดีด้วยเป็นบ้านหลังหัวมุม เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ และนี่ก็คือบ้านหลังที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของโบตรงนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เอาละค่ะ เข้ามาชมด้านในตัวบ้านกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นนะคะ บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถยนต์ได้หนึ่งคัน จะมีพื้นที่บริเวณด้านข้างและก็ด้านหลังตัวบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหัวมุมค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บค่ะ จะเจอโซนแรกเลยก็คือโซนรับแขกนั่นเอง โซนรับแขกตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถวางโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่ได้ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่เป็นกำแพงก็สามารถ built-in นะคะ จะเป็นชั้นวางทีวีก็ได้ จะทำทีวีเจาะผนังก็ได้เหมือนกันค่ะลึกเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเป็นส่วนพื้นที่ที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ ที่ติดกันเลยนะคะ จะมีประตูเชื่อมต่อไปด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งด้านหลังตรงนี้ค่ะ สามารถต่อเติมทำเป็นครัวไทยก็ได้ หรือว่าใครจะต่อเติมทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เหมือนกันค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกัน มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวตามเราไปชมชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ขึ้นมาชมชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน ห้องนอนแรกนะคะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ สามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้ค่ะ ที่ติดกันนะคะ จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นสองจะมี หนึ่ง ห้องด้วยกัน มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ ส่วนด้านหน้าของตัวบ้านยังมีอีกหนึ่งห้องนอนที่เป็นห้องนอนไซส์ขนาดใหญ่ ตามไปชมภาพกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านเออร์บาโนรามคำแหง โดยเริ่มต้นจากบิ๊กซีรามคำแหง ขับตรงไปยังถนนรามคำแหงประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรามคำแหง เก้าสิบสี่ ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วย ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของแจมเราค่ะ และอย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดบ้านบ้านแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากกว่า สองพัน รายการ อยากจะชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนค่ะ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เลือกชมได้เลย และที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาชมสถานที่จริงได้ผ่านแอปพลิเคชันของเราค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ